พร้อมกันหรือยังครับที่จะเจอกับ2หนุ่มคนนี้นะฮะ ทั้งหนุ่มโดมเดอะสตาร์แล้วก็แกงส้มด้วยนะฮะตอนนี้เขาอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับโดมและแกงส้มฮะ
สวัสดีครับ
แยกเสียงกันออกไหมเอ่ย
เย้
<laughs> แยกเสียงกันออกไหมเอ่ยคนไหนใครโดมใครแกงส้มนะเดี๋ยวให้แนะนำตัวกันก่อนแล้วกันเนาะ
ครับ ครับสวัสดีครับผมแกงส้มครับ
ครับสวัสดีครับผมโดมคร
โดมันะฮะ
บ
โอเคครับวันนี้เป็นเกียรติอย่างมากเลยนะฮะที่ได้มาสัมภาษณ์สดๆนะฮะกับโดมแล้วก็แกงส้มด้วยนะฮะ
ครับผม
วันนี้มีหลายๆคำถามครับที่จะมาถามถ่ายกันนะฮะ
ครับ
โอเคนะครับเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวเริ่มกันที่คำถามนี้ก่อนเลยแล้วกันนะถามถึงคอนเสิร์ตใหญ่ก่อนนะครับกับ
ครับ
5678 The Star ครับที่เพิ่งผ่านไปว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับ
ครับ
feedback แล้วก็ความประทับใจของแต่ละคนครับ
อ๋อก็จริงๆต้องบอกเลยว่าส่วนตัวของผมนี่ก็คือเรียกได้ว่า เป็นคอนเสิร์ตที่เป็นคอนเสิร์ตใหญ่อีกคอนเสิร์ตหนึ่งที่เรามีโอกาสได้ขึ้นแล้วก็ได้แสดง อะไรที่แปลกใหม่ด้วยสำหรับ part ของผมเพราะว่าของผมก็จะมีการแบบ รักเธอ4 ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะเป็นแบบกึ่งละครเวทีนิดๆอะไรอย่างนี้
ครับ อ๋อนะฮะ
ใช่ก็ต้องบอกว่าสนุกมากๆแล้วก็แฟนคลับของแต่ละคนของเดอะสตาร์ทั้ง 26 คนในวันนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าพร้อมใจกันมาจริงๆแล้วก็แน่นมากๆครับสุดยอดมากๆเลยครับ
ครับ อืม อืม ครับผมสำหรับโดมนะครับ
ก็มันเป็นคอนเสิร์ตที่ รวมมันเยอะมากๆเดอะสตาร์เยอะมากๆแล้วก็มีรุ่นพี่มีโอกาสได้ร่วมงานกับรุ่นพี่หลายๆคนที่เราเองก็แบบว่าโหอยากร่วมงานกับเขามานานแล้วอะไรครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือได้มีโอกาสร้องเพลงใหม่ครับเป็นครั้งแรกเลยซึ่งไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนได้ร้องที่นี่เป็นที่แรกก็คือเพลงคนไหนโสดนะ
ครับ ครับผม อืม ครับผมนะฮะซึ่งเป็นเพลงไม่เป็นซิงเกิลที่ร้องคู่กันด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยซิงเกิลนี้ด้วยนะฮะแต่ก่อนที่จะไปถามถึงซิงเกิลคนไหนโสดนะครับถามถึง feedback กันก่อนแล้วกันสำหรับซิงเกิลเดี่ยวนะฮะทั้งของแกงส้มแล้วก็ของโดมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
รักเธอ24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็อธิษฐานคำอธิษฐานด้วยน้ำตาใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ครับ
ครับก็
เริ่มต้นที่โดมก่อนแล้วกัน feedback เป็นไงบ้างครับ
พี่โดม
ครับผมก็เหมือนกับว่าตอนทำนี้เราก็แบบเหมือนกับตั้งใจแต่ว่าพอปล่อยออกมาแล้วเรารู้สึกว่ากระแสตอบรับมันมาดีกว่าที่เราคิดไว้เยอะมากๆเลยครับก็คงต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่ขอเพลงนี้เข้ามาแล้วก็โหลดเพลงนี้รักเพลงนี้ชอบเพลงนี้กันนะครับขอบคุณมากๆครับ
ครับ อืม ครับผมแกงส้มล่ะครับ
ครับก็ต้องบอกว่าจริงๆเพลงนี้เนี่ยเรามีโอกาสได้ทำงานแล้วก็ เรียกได้ว่าลงงานกับมันในครั้งแรกในชีวิตของเราจริงๆต้องบอกว่าเป็นความภูมิใจแล้วก็พอมันปล่อย ใช่แล้วพอมันปล่อยออกมาเนี่ยแล้วก็มี
ครับ
MV ไม่ออกมาแล้วก็เพิ่งรู้ว่าแบบกระแสมันตอบรับเนี่ยดีมากๆแล้วก็
ครับผม
ทุกๆคนเนี่ยชอบเพลงนี้ก็ต้องบอกว่าดีใจมากๆแล้วก็ขอขอบคุณ
อืม
ครับผม
นะฮะก็นะฮะทั้งสองคนก็ feedback ดีมากๆเลยนะครับเลยเป็นที่มานะฮะของซิงเกิลล่าสุดนี้เลยหรือเปล่าครับนะฮะกับซิงเกิลที่มีชื่อว่าคนไหนโสดนะฮะ
แหม
ก็เหมือนเป็นซิงเกิลเป็นโปรเจกต์พิเศษครับที่เราจะบอกว่าโอกาสที่จะได้ทำอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็ยากมากๆเหมือนกัน
อ่า ครับผม
ครับผม
ก็เลยเรียกได้ว่า
เนื้อหา
เป็นโปรเจกต์ที่เรา มีอาจจะมีโอ้โหน้อยน้อยมากๆมีโอกาสน้อยมากๆที่ทำอย่างนี้ก็เลย
ครับ
ก็พิเศษขนาดนี้ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยขอเข้ามาขอฟังเข้ามาเยอะๆแล้วกัน
อืม
ก็เหมือนกับเราใส่ ความตั้งใจลงไปเต็มที่เลยทีเดียว
ครับผมเนื้อหาของเพลงนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็เนื้อหาของเพลงนี้ หลักๆแล้วเมื่อจะพูดถึงเหมือนกับว่าเราสองคนเนี่ยโสดแล้วก็
ครับ
เรียกได้ว่าอยากจะเชิญชวนคนโสด
อืม
ทั้งหมดเนี่ยมาร่วมกันเป็นแก๊งแล้วก็เหมือนว่าเราจะได้มา
อืม
เผื่อว่าคนโสดหลายๆคนมาอยู่รวมกันเนี่ยเราก็จะได้เจอใครสักคนที่มาเข้าใจเราอะไรอย่างนี้ครับ
ครับผมนะฮะเพลงนี้เนี่ยมีอะไรที่แปลกใหม่สำหรับแต่ละคนบ้างไหมครับ
หลักๆเลยเนี่ยเพลงที่แปลกแปลกมากๆในชีวิตนะครับคือได้ทำเป็นครั้งแรกก็คือได้แรปลงมาในเพลงนี้
เย้
นี่
ด้วย
นะฮะ
โอเค
สำหรับโดมได้แรปด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ส่วนของแกงส้มล่ะครับ
แต่ถ้าเป็น คำของผมก็คือจริงๆที่แปลกใหม่คือมีโอกาสได้แต่งแรปให้พี่โดมก็คือผมต้องบอกเลยผมไม่เคยแต่งแรป
ครับ
ให้ใครได้ร้องเลยแต่ว่า
อ่าฮะ
อ๋อ
ครั้งนี้นี่แหละถือว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้แต่งแรปแล้วให้เป็นพี่โดมร้องด้วยมันก็ยิ่งเหมือนว่าเราอยากจะให้พี่โดมแบบเปลี่ยนจากแบบคือให้คนฟังรู้สึกว่าพี่โดมเปลี่ยนไปจากคำอธิษฐานด้วยน้ำตาคือแบบว่าให้เป็นแบบอีกมูดของพี่โดมเลย
ครับ อืม ครับผม เป็นอีก feel หนึ่งนะฮะของโดมไปเลยนะครับ
ใช่ครับ
ส่วนไหนครับยากที่สุดของแต่ละคนนะฮะสำหรับเพลงนี้
ใช่
ก็ อย่างผมเองก็คงจะเป็นเรื่องการแรปเนี่ยครับเพราะมันเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้ทำนะครับแต่ว่า
ครับ อืม
คือในเมื่อได้ปรมาจารย์แรปครับอย่างแกงส้มมาช่วยเหลือ <laughs> เขาก็แต่งให้ด้วยแล้วก็แบบมีแนะนำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็
ครับผม
ทำให้เรารู้สึกว่าโอเคก็ลองทำดูแล้วมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับ
อืมนะฮะแกงส้มล่ะครับ
ของผมก็จะเป็นเรื่องการแต่งท่อนแรปนี่แหละครับเพราะว่าคือต้องบอกว่า
อืม อืม
ตอนแต่งท่อนแรปเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าผมอยากให้ท่อนของพี่โดมเนี่ยออกมาค่อนข้างจะเท่มากๆคือเราก็จะต้องเลือกใช้คำที่มันแบบว่าแปลกๆหน่อยเพื่อที่ให้พี่โดมแบบสามารถแรปมาแล้วดูแบบเฮ้ยนี่เหรอพี่โดมแรปอะไรอย่างนี้แล้วก็ดูออกมา
ครับ อ่าฮะ ครับ อ๋อ
เท่มากๆก็สังเกตได้ว่าท่อนของพี่โดมเนี่ยจะมีคำที่ใช้แปลกนิดนึง
อืมครับ
เพื่อให้สะดุดหูคนฟังครับผม
ครับ
ครับผมได้ข่าวว่า MV เนี่ยถ่ายทำไปแล้วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เนื้อหา MV เป็นยังไงบ้างครับ
สดร้อนๆเลยครับ
เนื้อหา MV เป็นไงบ้างครับ
ต้องบอกว่าถ่ายไป เสร็จไปสดๆเมื่อวานนี้เลยก็ต้องบอกว่าเป็นการถ่าย
อืม
MV ที่สนุกมากๆเพราะว่าเรามีการนั่งรถเปิดประทุนด้วย
โอ้โหหล่อเลย
เรียกได้ว่าเป็นฮิปฮอปเลยครับ
ครับผม
ออกไปตระเวนกวาดต้อนโสดทั่วกรุงเลยมาเจอกันมา
ว้าว
ที่คนโสดครับ
เสียดายครับไม่ได้เป็นหนึ่งในคนโสดที่อยู่ที่นั่นด้วย
อ๋อไม่ต้องได้ครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ดู MV นี้กันนะครับวันที่31
อ่า
กรกฎาคม
ครับผม
นี้ รับรองว่าคนโสดนี่อดใจรอกันสักนิดหนึ่งครับ
ครับผมติดตามได้ช่องทางไหนบ้างครับสำหรับ MV
ก็จริงๆ MV ครับ on air ที่ 31 กรกฎาคมก็คือใน youtube.com/xchannel นะครับซึ่งจะได้ดูระบบ
ครับ ครับผม
HD ที่ภาพคมชัดนะครับแล้วก็เป็นการดูใน เขาเรียกได้ว่า
ดู
ที่แรกในโลกด้วย
อืม อืมนะฮะเดี๋ยวมีคำถามต่อไปนะคำถามนี้เนี่ยสำหรับแกงส้มเลยนะครับเพราะว่าได้ข่าวมาว่าเนี่ยแกงส้มเนี่ยจะได้แสดงละครด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม อ๋อ
เรื่อง
ใช่ครับผมตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำละครเรื่องบ่วงรักอยู่นะครับตอนนี้
บ่วงรักนะครับ
ใช่ครับบ่วงรักก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับคาดว่าปลายปีนี้เนี่ยละครเรื่องนี้จะ
อืม
on air ออกมาให้ได้ดูกันนะครับ
ครับผมรับบทเป็นใครครับแกงส้มครับ
ผมรับบทชื่อว่าชนะศึกครับเป็นพระเอกของเรื่องครับผม
อืมนะฮะเป็นพระเอกด้วยนะฮะขอสมัครไปเป็นพระรองด้วย
ได้เลยครับได้เลยครับ
<laughs> นะฮะขอสมัครเป็นพระรองคนหนึ่ง <laughs> นะครับอ้าว เริ่มถ่ายหรือยังครับสำหรับละครเรื่องนี้
พรุ่งนี้เป็นวันแรกครับที่จะได้ไปถ่าย
พรุ่งนี้เป็นวันเริ่มถ่ายด้วยใช่ไหมครับนะฮะ
ใช่ครับ
ถามโดมบ้างนะครับนะฮะเป็นที่รู้กันดีว่าเดอะสตาร์ของแต่ละปีเนี่ยจะได้มีอัลบั้มเดี่ยวเป็นของตัวเองนะฮะตอนนี้เนี่ยอัลบั้มเดี่ยวของโดมเนี่ยไปถึงไหนแล้วครับ
ครับผม ก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่กำลังเข้าห้องอัดเรื่อยๆครับแล้วก็
ครับผม
จะมี พยายามเลือกเพลงมีการคุยกันเรื่องเพลงกับโปรดิวเซอร์มากมายแล้วก็ตอนนี้ก็ไปได้ประมาณ 2-3 เพลงแล้วครับผม
นะฮะก็ขอให้มีผลงานออกมาเร็วๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแฟนคลับเยอะมากที่เป็นกำลังใจให้โดมกับแกงส้มนะครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นะฮะ ก่อนที่จะให้ขายของครับ <laughs> มีแฟนคลับนะฮะในห้องแชทครับเขาฝากมานะฮะเขาบอกว่าอยากฟังแกงส้มกับโดมเนี่ยแรปแบบสดๆให้ฟังหน่อยได้ไหม
ครับ ครับ อ๋อ ยินดีเลยครับได้เลยครับ
นะฮะ แรปคู่เลยแล้วกันนะฮะ
งั้น ได้ครับตั้งใจฟังนะครับผม
โอเค
ครับ ยังยืนอยู่ตรงนี้โดดเดี่ยวเดียวดายได้จุดหมายใกล้ตายขึ้นทุกทีความเหงาไม่เข้าใครออกใครแต่ทำไมมาเข้าผมแล้วไม่ไปสักที
หน้าตาคงไม่ได้แย่กว่ามาตรฐานอวัยวะครบถ้วนผมก็ไม่ได้พิการแต่ทำไมเรื่องรักต้องรอนานมีไหมใครสักคนสนใจใช้บริการ
โอเค <laughs> เย่เย่
เย้
come on girl นะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการพูดคุยกันในวันนี้นะครับก่อนที่จะจากลากันไปครับเดี๋ยวให้ฝากผลงานกันหน่อยแล้วกันสำหรับทั้งโดมและแกงส้มครับ
ครับผม
ครับผมก็ไงก็ฝากเพลงนี้ด้วยแล้วกันนะครับคนไหนโสดนะครับก็
ครับผม
สามารถดาวน์โหลดได้ตอนนี้นะครับทั้งเพลงเต็มเสียงรอสายริงโทนต่างๆนะครับได้ที่ดอกจัน1232899นะครับยังไงก็ฝากชาว
ครับ
95 PFM นะครับชาวเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็ฝากทุกคนที่เพชรบูรณ์ด้วยนะครับสำหรับเพลงนี้คนไหนโสดนะ
ครับผม
ใช่ครับแล้ว
ครับ
ครับผม
ก็อย่าลืมนะครับว่า MV เพลงนี้เนี่ยของเราจะปล่อยกันออกมาให้ดูกันวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับคนโสดก็อดใจรออีกสักนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาโสดพร้อมกันครับผมกับ MV เพลงคนไหนโสดครับผม
โอเค นะฮะ
ครับ
ซิงเกิลเดียวครับซิงเกิลเดียว
ครับก็ซิงเกิลเดี่ยวก็ของผมนะครับรักเธอ24 ชั่วโมงนะครับก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับขอกันเข้ามาได้อีกนะครับแล้วก็ขอเพลงคนไหนโสดเข้ามาด้วยนะครับ
คือจะบอกว่าขอกันแบบควบคู่เลยก็ได้
ใช่ก็พูดกันมาเลย
ถูก
ได้เลย
ครับ
ต้องนะ
ครับ
เพลง
ก็
ผม
ของพี่โดม
เอามาได้ขาดในน้ำตานะครับเนี่ยก็ใครที่ยังชอบฟังเพลงช้าๆเศร้าๆซึ้งๆก็ขอเพลงนี้มาได้เรื่อยๆนะครับ
ครับผมโอเควันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับทั้งโดมและแกงส้มด้วยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่อาร์ต
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผมโอกาสหน้าถ้ามีอะไรมาอัปเดตที่นี่ยินดีนะครับทั้งโดมทั้งแกงส้มเลย
ได้เลยครับผม
โอเคครับเดี๋ยวโอกาสหน้าได้เจอกันนะฮะ
ครับ จ้
เจอกัน
ครับผม
า
ครับขอบคุณมากคร
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับ
ตื่นเต้นนะครับสัมภาษณ์ซูเปอร์สตาร์เนี่ย <laughs> ไอ้มือผมนี่ก็จะไปโดนอะไรเนี่ยทำไมเด้งหรือจังเลย <laughs> นะฮะโอเคนะครับและนี่ก็คือการสัมภาษณ์ที่น่ารักมากๆเลยนะทั้งโดมทั้งแกงส้มนะครับก็นะฮะได้ถามสอบถามข่าวๆกันไปนะครับว่าเป็นทั้งที่ถามออกมาไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตไม่ว่าจะเป็นซิงเกิลนะครับโอเควันนี้ก็พอหอมปากหอมคอกันก่อนแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามีอะไรมาอัปเดตฝากให้สองหนุ่มมาอัปเดตกับเราที่นี่ได้เลยนะครับกับ 95 PFM นะครับ ขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับแฟนคลับนะฮะที่มาให้กำลังใจ2หนุ่มโอ้โหเยอะแยะมากมายล้นหลามเลยนะฮะอย่างที่บอกครับอยากจะมีแฟนคลับอย่างนี้บ้างนะฮะคู่แข่งแกงส้มครับแกงเหลืองอย่าลืมนะฮะ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเพลงนี้กันเลยแล้วกันนะกับซิงเกิลที่2หนุ่มเขาได้ปล่อยออกมาให้ฟังครับกับซิงเกิลนี้เพิ่งคุยกันไปหมาดๆด้วยนะฮะกับซิงเกิลที่มีชื่อว่าคนไหนโสด ห้องแชทส่งเสียงหน่อยแล้วคนไหนโสดยกมือขึ้นนะจ๊ะ โอเคฟังเพลงนี้กันก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาอยู่ในช่วงนี้กันต่อกับ Midnight Music นะฮะสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ